สองคนคนหวานแหเบิดซองเลย กราบสบายดีเบิร์ดสู่คู่สู่คนทุกใจทุกมุมที่นะฮักทุกท่าน วันนี้ข้อยกับพาน้องแยกเขาห้วยสิออกไปหากินคือเก่า หาปูหาปลาตามเดิมตามเคยนี่แหละ แล้วก็อุปกรณ์การหาปลาก็คือแห่นะปกติของเฮา เคยใส่แต่แห่เพราะว่า ช่วงนี้น้ำค่อนข้างลายอยู่นะใส่หม้องก็บ่ได้ ถ้าว่าน้ำมันบก เราจะสามารถใส่หม้องแต่ตอนนี้นี่ใส่หม้องบ่ได้น้ำไหลแห้งขนาด ใส่แห่อย่างเดียว ส่วนเฮาบ้านแห่ก็แต่นี้ขึ้นไปเลยนะ แล้วก็เครื่องคองเขาก็จะไว้บอน ได้บอนหนึ่งนี่แหละเพราะว่าเราจะเอาคองไปนี่ยากเพราะว่าน้องแยกนี่ ข้ามห้วยก็ค่อนข้างลำบากเพราะว่าน้ำหลาย ถ้าว่าเอาเครื่องไปนำนี่ ยานว่าเครื่องเปียกอีก เพราะว่าน้องแยกเป็นผู้ถือเครื่อง ก็เลยตัดสินใจเอาเครื่องนี่มาไว้บอนใดบอนหนึ่ง เมื่อเฮาหว่านแห่สุดเราก็กลับมา เนาะกลับมาแล้วก็ซอกบอนที่พัก เฮ็ดกินตอนเที่ยง แล้วเป็นจังนั้นก็มีแต่ทุกคนที่ตามเบิ่งกับพวกเฮาได้ในหนึ่งวันมื้อนี้ ว่าเฮาสิได้ปลาหลายส่ำใด บ่ได้ปลาพี่น้องเอ้ย มีคนบานแห่ก่อนแล้ว เห็นบ่ฮะ พระเจ้าวานแห่ก่อนสองคน สองคนคนวานแห่เบิดสองเลย โอ้ สมพอเฮาวานแห่บ่ถูกเนาะ มีแต่เฮาจะพาน้องแยกย่างกลับเลยเนาะ กลับไปอีกสายห้วยหนึ่ง เพราะว่าสายห้วยนี้นี่เขาเจ้าวานแล้วนี่เขาจะบ่ ไปอีก จังใดก็ ถ้าว่าเฮาไปเฮาก็บ่ได้อยู่ดีเพราะว่า สองคนนั้นเขาก็วานแห่เบิดซองเนาะ เสียเวลาเฮาไปแล้วก็เสียระยะทางการไปก็ไกลเติบเนาะ มีแต่เฮาจะพาน้องแยกย่างกลับ พาน้องแยกย่างกลับไป โอ้ย เมื่อยละละ สงสัยสิบ่ได้ อาหารเที่ยงนี่แหละ เพราะว่าช่วงนี้นี่ชาวบ้านเขาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำสำเร็จแล้ว เขาก็ มีเวลาเข้าห้วยออกหากินคือกัน ถ้าว่าช่วงเขาเกี่ยวข้าวนี่ส่วนน้อยคนสิ เข้ามาหากินตามป่าตามห้วย เครื่องเขาก็ไว้บอนเก่าอยู่นี่แหละ เขาจะมาเอาเครื่อง อยู่นี่เขาเสื่องไว้เครื่อง ถ้าว่าไผได้เบิ่งในคลิปก่อนก็น่าจะฮู้ เขามาหาในคลิปก่อนเขาก็ เสื่องไว้เครื่องอยู่นี่ ไปกลับ เขาพาน้องแยกยางมากเขาฮอดสายน้ำที่คุ้นเนาะ สายน้ำมันนี้นี่ใหญ่กว่าสายน้ำที่เฮาไปมื้อเช้า พอดีเราจะวานแห่ตัวนี้ขึ้นไปเลย แต่บ่ฮู้ว่าเราสิได้ปลาหรือบ่เพราะว่าสายน้ำอันนี้นี่ ส่วนหลายน้ำขุ่นตลอดเพราะว่าอยู่เทิงหันมีคนจีนเฮ็ดเขื่อนเนาะ เฮ็ดให้ปลาบางชนิด นี่ตายง่าย ย้อนว่าเขาเฮ็ดเขื่อนไฟฟ้าอยู่เทิง แต่จะได้ก็ตามแต่ทุกคนติดตามเบิ่งแล้วก็มาลุ้นนำกันเลย อันนี้ก็คือจุดบอนที่เราเคยเฮ็ดคลิปในคลิปก่อนๆหรือว่าคลิปปีกาย ถ้าว่าภายได้เบิ่งน่าจะฮู้ดีอยู่บอน เรา พาน้องๆนี่กินซี้นจุ่ม แต่เฮามามื้อนี้นี่บ่ได้ปลาเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้นี่ชาวบ้านเขาใส่เบ็ด นี่เห็นบ่คันเบ็ด เขาใส่เบ็ดไว้ แต่บ่เห็นมันถึกนะอันนี้แหละ บอนเขา อันใส่เบ็ดอยู่ลุ่ม บอนแคมน้ำ บริเวณนี้แห่งชาวบ้านนี่ทุกวันเขาออกมาหากิน เพราะว่าใกล้อันนั้น ให้ของเขาเจ้าเห็นบ่ให้ ปีนี้เขาทางให้ไก่น้ำเซ เวลาเขาเลิกจากเฮ็ดเวียกเขาก็ลงไปหาปลา พอได้มีอาหารเที่ยง แต่ข้อยกับน้องแยกก็มาฮอดนี่แหละบางทีเขาก็จะกลับไป เพราะว่าปลายังกับเขาบ่ได้ มามื้อนี้นี่ช่วยแห้งพี่น้องเอ้ย เขาเข้าหากินทุกวันนี่ก็มีบางวันนี่ก็บ่ได้บางวันก็ได้อิงตามโชคตามมานคือกัน น้ำสายนี้ก็ขุ่นตลอดบ่มีวันใสเลย เพราะว่าคนจีนเฮ็ดเขื่อนยังบ่แล้วขุ่นตลอด สงสัยป้านี่ก็ตายย้อน สายแม่น้ำมันนี่ บ่คือสายแม่น้ำที่เราเข้าไปในช่วงเช้า สายน้ำที่เราไปในตอนเช้าหัน ค่อนข้างใส และก็เฮาหาปลาก็ได้ง่ายอยู่ แต่เฮาเข้ามาห้วยนี่นี่บ่ได้เลย เมื่อยละล่ะพี่น้องเอ้ย ฮะ ปาไว้เลยแห่นี่ บ่มีกำลังใจแล้วสิหา อันนั้นก็แม่นคันเบ็ดคือกัน คันเบ็ดของ อัน ชาวบ้านที่ทางให้ใกล้แม่น้ำนี่แหละนี่ เขามาใส่เบ็ดไว้ตอนเช้าเขาก็มายามมาเบิง อันนี้แมนคันเบ็ดคือกันเขาใส่เบ็ด เหยื่อนี่หายไปแล้ว เหยื่อเบ็ด ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้ว แต่เฮาหาปลานี่บ่ได้ เมื่อยแล้วล่ะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มีแต่เฮาจะกู้ อัน สายแหหรือว่าเฮามัด เฮาพาน้องยากย่างกลับไป บอนเฮาไว้เครื่องเพราะว่าสายห้วยนี้เฮาไว้เครื่องอยู่ลุ่มอีก เฮ็ดกินก่อนแล้วจึงค่อยกลับบ้าน สวยแห้งเนาะ บางครั้งเฮามาหากินก็แบบนี้แหละ บางครั้งก็ได้บางครั้งก็บ่ได้ เพราะว่ามื้อนี้ก็มีคนเข้าห้วยหลาย เฮ็ดให้เฮาบ่ได้ปลา ถ้าว่ามื้อที่ ชาวบ้านเขาบ่ค่อยเข้า น่าจะได้อยู่ เอาตัดเอาซอง บังเนาะ เพราะว่าเราจะตักน้ำแต่ห้วยน้อย น้ำห้วยใหญ่นี่มันขุ่นเวลาเฮ็ดอาหารการกิน พอดีแล้วซองบัง บริเวณนี้แหละเราจะพักเที่ยง กระบังเราก็ตัดมาเรียบร้อยแล้วก็ตักน้ำมาพร้อม เครื่องเราไว้กับแมนอยู่เทิง นี่เห็นบ่ เราห้อยไว้เครื่อง น้องแยก ซอกฟืนมาดังไฟเลย ส่วนปลาก็ได้บ่หลาย ซ้ำเราเฮ็ดกินตอนเที่ยงนี่แหละ ฟืนนี่บ่อึดบ่ยากเก็บเลย อ่าฟังบนนั้นก็มีคนอีก ชาวบ้านออกหากินคือกัน สิซูมกล้องให้เบิ่ง นี่เห็นบ่ นี่ บางทีนี่แห้งหลายคนขนาดนะ แต่บางคนนี่เขาเข้าไปอยู่ในป่าแล้ว เห็นแต่สามสี่คนฮะ อันนี้ก็ช่วงน้ำลายน้ำขึ้นลายนี่มันพัดเข้าไปไว้บอนเดียวเนาะ จำพวกไม้เศษเรือ พอดีเราเก็บเก็บแล้วก็มาจูดไฟเนาะ สำหรับปลาที่เฮาหว่านแหได้ก็ได้แต่ตัวเดียวนี่แหละ อันนี้นี่เฮาจับมันอยู่ในหูหีนปลาติดหีนอีกนี่ เฮาจะเฮ็ดกินเบิดเลยบ่จงเพราะว่ามันบ่หลาย มามื้อนี้นี่บ่ได้อีหลีพี่น้องเอ้ยล้างปลาก่อนเครื่องปรุงเฮาก็ได้เอามาครบเนาะคิดว่าเฮาสิได้ปลาหลายคือในคลิปก่อนเฮาก็ได้อยู่ แต่ว่ามามื้อนี้นี่ได้แต่ตัวเดียว โอ้ยบ่ได้บ่ได้พี่น้องเอ้ยปลานี่เขาจะซอยบนนี้แหละเพื่อเฮากระล่นจะหน่อย เพราะว่าเขาจะลามเอาไส้เขาบ่ต้องทิ้งไส้ปลาชนิดนี้นี่กินแซ่บคนมาหลายขนาดมื้อนี้ เฮาก็หาปลาบ่ค่อยเก่งก็เลยบ่ได้ แต่ว่าคนหาปลาเก่งได้อยู่ประมาณ สี่ห้าโตเครื่องหอมนี่ครบสุดเราเอามาแซ่บแล้วบาดนี้ของกินเฮา เขาเอาปลายัดใส่กระบังเรียบร้อยเขาจะดังไฟเลย ช่วงนี้เฮาดังไฟนี่ติดง่ายอยู่ บ่คือช่วงหน้าฝน หน้าฝนนี่ดังไฟนี่ลำบากที่สุด ถ้าคนบ่เคยเข้าป่านี่ดังไฟนี่ ยากและมันสิติด เมื่อของกินเฮาสุกนี่รู้สึกและกลิ่นหอม เพราะว่ามันฟดแห้งขนาด แต่ช่วงนี้นี่ลมพัดตลอดเฮ็ดให้เวลาเฮา ลามกะบังนี่มันบ่ค่อยสุกไว เพราะว่าลมมันพัดไปพัดมาควันไฟ ของกินนี่สุกแล้วเราจะปรุงออกเลย เราจะนั่งกินข้าวในแมนบอดี้ เพื่อสบาย บอนที่ มันเกียงน้อยนึง เอาใส่มาแข่ง มาแข้งเนี่ยเราเอาออกไว้อยู่ผ้าอัดของมัน กินข้าวเหนียวสดๆเลย เพราะว่าเมื่อวานนี้เราบ่ได้ขุดมัน มื้อนี้กินข้าวเหนียวสดๆ อันนี้แจ่วอีก ถือว่าสำเร็จ สำหรับอาหารเที่ยงในห้วย เอาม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 าทุกคนมากินข้าวเที่ยงน้ำกัน กินหลามปลา ใส่กับอันมักแข้ง หัวปลา ตอนนี้พวกเรากินข้าวก็สำเร็จเรียบร้อย พอดี ตอนหนึ่งโมง มีแต่เราจะพาน้องแยกย่างกลับบ้านเลยเพราะว่าเราหาปลามื้อนี้เราบ่ได้ บ่ได้ก็กลับตัวเปล่านี่แหละบ่ได้ปลาเลย มื้อที่ซวยก็ซวยที่สุดเลยเราบ่ได้หยังมาเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้เราก็สิจบลงที่นี่เลยต้องขอบอกขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมแต่ต้นจนจบ ถ้าบ่อยากพลาดผลงานการเคลื่อนไหวของเราในต่อต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะเนาะขอขอบใจ บ๊ายบายเจอกันในคลิปต่อไป